มันไม่ได้เลวร้ายมาก แต่ก็เลวร้ายทีเดียว
ตอนนี้เราจะต้องระวังตัวนะ พวกมันมีวิญญาณด้วย
อ้อเหรอ แล้วในนั้นเนี่ยมันมีตัวต่อสักกี่ตัวกันเนี่ย
เอ่อไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมมีวิธีทำให้พวกมันออกมา ศัตรูตัวฉกาจของมัน ผมมีกองทัพมดในนี้ น่าจะพาพวกมันออกมาได้
ระหว่างฟิลกับจอห์น ฟิลเชื่อว่าเขากล้ากว่า
ผมจะถอยไปข้างหลังหน่อยนะจอห์นให้คุณนับแล้วกันนะ
ได้เลย
เออคุณทำอะไรเนี่ย
ผมเป่ากลิ่นออกจากกระป๋องอะ โว้ โห ผมคิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยอ่ะ พวกมันต่อยได้ร้ายกาจด้วยนะอ่ะไปดีกว่า
ไม่ยากเลย ต่อไปฟิลก็พร้อมเผชิญกับเหล็กในที่ร้ายกาจแล้ว